อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเช็ดเนื้อเช็ดตัวสะอาดก็ สวดมนต์ไหว้พระถ้ามีเวลาหรือก็นั่งสมาธิ แผ่เมตตาเสร็จก็ไปใส่บาตร สร้างมหาทานบารมี ติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้า เป็นการสืบอายุพระศาสนา และก็สร้างขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธ เป็นต้นแบบต้นบุญ กับมนุษย์ยุคนี้นะชาวพุทธยุคนี้เนี่ย จะได้เห็น เขาจะได้ทำตาม ถ้าก็เราได้ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนากันต่อไป เมื่อเราได้บุญ ตลอดแล้วก็อธิษฐานจิต จะไปทำมาค้าขายก็ให้ร่ำรวย ทรัพย์ไหลมาเทมา ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนยืนเดิน ให้เจอแต่คนที่ดีๆ ไอ้สมบัติที่ดีๆ แต่รับราชการกายเจริญรุ่งเรือง ศึกษาเล่าเรียนกลายเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ เป็นแม่บ้านก็ให้ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย นึกถึงสิ่งที่ดีๆเอาไว้ คิดดีพูดดีทำดี บุญก็จะได้เกิดขึ้นทุกวันทุกคืน